สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงปมปริศนาคดีฆาตกรรมของเทเรซิต้าบาซาผีหรือคนกันแน่ที่ช่วยไขคดีนี้ ในสมัยนี้ที่มีข่าวปลิดชีพเหยื่อในบ้านของเรา บางครั้งเราอาจได้เห็นพาดหัวข่าว ว่ามีวิญญาณผู้เสียชีวิตนั้นมาเข้าฝัน ขอให้ช่วยไปดูร่างอันไร้วิญญาณของตน หรือมาบอกใบ้ให้ว่าใครคือฆาตกร และในส่วนของต่างประเทศนี้เอง ก็มีคดีทำนองนี้เช่นกัน เมื่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วพูดไม่ได้ บ่อยครั้งในคดีฆาตกรรมก็ได้สร้างปมปริศนาและข้อฉงนสงสัยให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามสืบสวนกันอยู่เป็นเวลานาน ซึ่งดูเหมือนว่ามันไม่เป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตและครอบครัวเอาเสียเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นก็ไม่ควรเจอกับชะตากรรมอันโหดร้ายเช่นนี้ เพราะพวกเขาพูดไม่ได้ และไม่มีโอกาสดำเนินชีวิตได้อีกต่อไปแล้ว มันจึงเป็นความโชคร้ายเสียเหลือเกินสำหรับคดีอาชญากรรมบางคดีที่ยังไม่สามารถคลี่คลาย แต่กลับกลายเป็นเรื่องปกติ เพียงแค่ฆาตกรไม่เปิดเผยแรงจูงใจในการปลิดชีพเหยื่อก็เท่านั้น หรือเพราะหาร่างอันไร้วิญญาณไม่เจอ แต่มีอยู่หนึ่งคดีที่ใครหลายคนนั้นต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งความประหลาดไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนก่อคดีอาชญากรรมนี้ขึ้น แต่เป็นวิธีการสืบสวนในคดีนี้ต่างหาก นั่นก็คือ คดีของเทเรซิต้า บาซา นับว่าเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่น่าตกใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของชิคาโกเลยก็ว่าได้ เรื่องราวจะชวนขนลุกขนาดไหน น่าสยดสยองปนความเศร้าเพียงใด เราไปรับฟังพร้อมๆกันนะคะ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง และคนอื่นยังไม่รักเรา ยังไม่มีผลมากนัก เท่ากับเรานั้นลืมรักตัวเราเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เทเรซิต้า บาซา หญิงชาวฟิลิปปินส์วัย 47 ปี ผู้ที่เดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงปี 1960 ด้วยความหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยเริ่มต้นชีวิตด้วยการเรียนดนตรี จากนั้นเธอก็กลายเป็นนักบำบัดโรคระบบทางเดินหายใจ ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ที่ผ่านมาเทเรซิต้าใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่กับสามีของเธอ ขณะเดียวกันนั้น เธอก็กำลังศึกษาระดับปริญญาโทด้านดนตรี และมักจะเปิดคลาสสอนเปียโนฟรี ให้แก่เด็กๆในละแวกบ้านอีกด้วย แต่ทว่าชีวิตอันสงบสุขกลับต้องสิ้นสุดลง เมื่อประชาชนในละแวกนั้น ได้ยินเสียงไซเรนในฤดูหนาว ของค่ำคืนหนึ่งในนครลอสแองเจลิส คนที่อาศัยอยู่ในถนนพรามโกฟคงได้ยินเสียงไซเรนดังตลอดทั้งคืน เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แต่เมื่อไฟสงบลง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับพบสิ่งที่น่าตกใจกลางคาบเขม่าวควันไฟนั้น นั่นก็คือร่างอันไร้วิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีมีดทำครัวปักอยู่กลางอก และถูกห่อด้วยผ้าปูเตียงสีขาว แต่ในขณะนั้นผ้าผืนดังกล่าวกลายเป็นสีแดงผสมสีดำ และมีควันเขม่าวไฟและน้ำสีแดงเปียกชื้นในพื้นที่ดังกล่าว สภาพร่างอันไร้วิญญาณของหญิงคนนี้ที่ถูกไฟไหม้เกรียมนั้น ยังพอบอกได้ว่าเธอนั้นเป็นเจ้าของห้อง เธอมีชื่อว่าเทเรซิต้า บาซาหลังจากที่นักดับเพลิง เข้าไปพบร่างอันไร้วิญญาณของเทเรซิต้าในอพาร์ตเมนต์เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1977 และเรื่องราวการสืบสวนสุดประหลาดนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างกระบวนการสืบสวนสอบสวน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า พบร่างอันไร้วิญญาณของเทเรซิต้านอนอยู่ใต้เตียงนอนโดยมีผ้าคลุมเตียงคลุมร่างของเธอ และมีมีดปักที่อกทะลุร่างของเธอ ทั้งนี้คนร้ายพยายามจุดไฟเผาเพื่ออำพรางหลักฐาน และปกปิดร่องรอยดังกล่าว จากนั้นเขาก็ได้หลบหนีไป โดยไม่มีพยานพบเห็นเลยแม้แต่คนเดียว ทางการนั้นก็พากันคาดเดาต่างๆ นานา เธอไม่มีศัตรู และไม่พบแรงจูงใจอะไรเลย นี่เป็นข้อสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้คดีนี้เริ่มซาลง จากนั้นกระบวนการสอบสวนที่มีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงเริ่มต้นขึ้น และจากเหตุเพลิงไหม้อาคารห้องพักดังกล่าว ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานี้ มันได้กลายมาเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ในด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ นักสืบโจ จากหน่วยสืบสวนคดีมืด8ด้าน เพราะหลักฐานในที่เกิดเหตุ ถูกกลบ ถูกลบด้วยเปลวไฟไปหมดแล้ว สิ่งเดียวที่เขารู้ นั่นก็คือเธอชื่อเทเรซิต้าบาซาเป็นนักบำบัดทางเดินหายใจของโรงพยาบาลแอดเวอร์เจอร์ และเมื่อคดีดังกล่าวเริ่มจะซาลงอีกครั้ง เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีเบาะแสอะไรเลย และไม่รู้ว่าใคร อยากจะให้เทเรซิต้านั้นเสียชีวิต ในส่วนของเพื่อนสนิทของเธอ ที่ชื่อว่าเรมี่ชัว อดีตนักบำบัดโรคทางเดินหายใจ ที่เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่ทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันที่โรงพยาบาลแห่งนี้ รวมถึงสามีของเธอจึงยื่นมือเข้ามาช่วย และร่วมมือกับนักสืบโจสเตชูล่าในการไขคดีนี้ หลังจากที่เรมี่ชัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของเทเรซิต้า เรมี่ก็เริ่มประสบกับความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในวันหนึ่ง สภาพของเธอเหมือนตกอยู่ในสภาวะมึนงง เธอไม่รู้มาก่อนเลยว่า เธอนั้นทำอะไรอยู่ แต่ประสบการณ์แปลกๆนี้ก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่ๆและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อเรมี่เริ่มพูดภาษาที่ฟังไม่ออกว่าเป็นสำเนียงภาษาอะไรแต่มันคล้ายกับเป็นภาษาสเปนและมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในขณะที่นักสืบโจนั้นนั่งกุมขมับเรมี่ชัวนักบำบัดทางเดินหายใจประจำโรงพยาบาลแอดวอเตอร์เพื่อนร่วมงานของเทเรซิต้าบาซาก็เริ่มมีอาการแปลกๆจากคำให้การในภายหลังเธอบอกว่าเธอเห็นผู้หญิงลึกลับเดินไปเดินมาในโรงพยาบาลที่เธอนั้นได้ทำงานอยู่และเพื่อนร่วมงานของเธอก็บอกกล่าวเล่าว่าเธอดูเหมือนคนเหม่อลอยบางครั้งก็ร้องเพลงออกมาคนเดียวแต่พอเพื่อนร่วมงานนั้นถามไถ่เธอกลับบอกว่าเธอไม่ได้ร้องเพลงดังกล่าวและเธอก็ทำเมินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียอย่างนั้นอาการของเธอเรมี่เริ่มเข้าสู่ภวังค์หนักขึ้นเรื่อยๆแบบที่ไม่รู้ตัวประมาณถึง3ครั้งในช่วงฤดูร้อนและดร.โจเซชัวสามีของเรมี่ก็เล่าว่าภรรยาของเขาบอกว่าตัวเองเป็นเทเรซิต้าบาซ่าในขณะนั้นขณะที่เรมี่ตกอยู่ในภวังค์ดร.ชัวก็เล่าต่อว่าภรรยาของเขาพูดว่าหมอคะฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณคนที่ทำร้ายฉันนั้นยังคงลอยนวลอยู่ก่อนที่เธอจะออกจากภวังค์นั้นไปแต่ในระหว่างภวังค์ครั้งที่3ของเรมี่นี้ก็ทำให้ดร.ชัวได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากภรรยาของเขาซึ่งมาในคราบเสียงของเทเรซิต้าและเธอบอกว่าอลันชาเวลีเป็นฆาตกรที่สังหารเธอเมื่อทางด้านดร.ชัวเห็นอาการของภรรยาอยู่บ่อยครั้งทำให้สามีของเธอซึ่งเป็นแพทย์เช่นเดียวกันได้ตัดสินใจติดต่อกับนักสืบจากนั้นเขาจึงเล่าเรื่องเหนือธรรมชาตินี้ให้นักสืบโจฟังในเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดทันทีดร.โจเซชัวสามีของเรมี่ชัวเล่าให้นักสืบโจฟังว่าภรรยาของเขาเริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนถูกบางอย่างเข้าสิงและอ้างว่าตัวเองคือเทเรซิต้าบาซ่านักสืบโจคงรู้สึกว่านี่ต้องเป็นเรื่องล้อเล่นแน่ๆจนกระทั่งเขาได้ฟังรายละเอียดจากปากของเรมี่ที่อ้างว่าเธอเป็นเทเรซิต้าจริงๆเธอบอกว่าคนที่ปลิดชีพเธอนั่นก็คืออาลันชเวอรี่ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองโดยอ้างว่าเขาได้มาช่วยซ่อมโทรทัศน์แต่กลับปิดชีพเธอทิ้งจุดไฟเผาร่างอันไร้วิญญาณของเธอทั้งเป็นขณะที่ตนนั้นยังมีลมหายใจอยู่และเขาก็ได้ขโมยอัญมณีที่เธอได้ซื้อจากประเทศฝรั่งเศสเพื่อให้คุณพ่อใช้เป็นของขวัญให้แม่ของเธออีกด้วยนอกจากนี้เสียงของเทเรซิต้ายังให้รายชื่อญาติของเธอพร้อมเบอร์โทรติดต่อที่จะช่วยให้นักสืบโจเรียกตัวมาชี้หลักฐานเธอยืนยันว่าญาติของเธอนั้นต้องจำอัญมณีชิ้นนี้ที่ถูกขโมยไปได้อย่างแน่นอนนักสืบโจไม่มีทางเลือกนอกจากลองเสี่ยงทำตามดู เขาและทางเจ้าที่ตำรวจสืบสวนไปพบกับอัลลันชาวรีที่อพาร์ตเมนต์ของเขาและเชิญตัวมาสอบปากคำที่โรงพักเมื่ออัลลันได้ถูกนำตัวออกไปที่สถานีตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ย้อนกลับมาหาแฟนสาวของเขาที่อพาร์ตเมนต์และสอบถามเกี่ยวกับสร้อยคอและแหวนที่เธอนั้นได้ใส่อยู่เธอได้บอกว่าอัลลันนั้นซื้อให้และมอบให้เธอมาเป็นของขวัญหลังวันคริสต์มาสเจ้าที่เชิญตัวแฟนของอัลลันและญาติของเทเรซิต้าให้มาเจอกันที่โรงพักและชี้หลักฐานอัญมณีที่ถูกขโมยไปปรากฏว่าทั้งสร้อยคอและแหวนวงนั้นเป็นของเทเรซิต้าจริงและแน่นอนว่าเมื่อทางผู้ร้ายจำนนต่อหลักฐานอัลลันชวรีวัย 32 ปีเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันกับเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั้นแต่เขาทั้งคู่ได้ทำงานคนละแผนกกันตนนั้นก็ยอมรับผิดท้ายที่สุดแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าจับกุมชวรีเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมปี 1977 และศาลก็ได้ตัดสินให้เขาจำคุกเป็นเวลา 14 ปี ข้อหาฆาตกรรมและข้อหาลอบวางเพลิงรวมกันทั้งหมด 8 ปี อีกทั้งสำหรับข้อหาลักทรัพย์อีก 6 ปีรวมกันแล้วเป็น 14 ปีแต่เขาใช้ชีวิตอันมืดมนอยู่หลังกำแพงได้ไม่ถึง 5 ปีเขานั้นก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาอย่างเป็นอิสระอย่างไรก็ดีหลังจากที่คนผิดได้รับโทษไปบ้างแล้วเรมี่ก็ได้หายจากอาการผีเข้าและเธอก็ได้ทำงานตามปกติแต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานเธอเรมี่ก็ถูกปลดจากการเป็นพนักงานของโรงพยาบาลดังกล่าวในปี 1978 เนื่องจากเธอเรมี่และอัลลันฆาตกรไม่ค่อยกินเส้นกันมากนักเพราะอัลลันชอบวิพากษ์วิจารณ์เธอในการทำงานของเรมี่ในทางที่เสียหายแต่สื่อบางสำนักก็เล่นข่าวว่าที่เธอโดนปลดจากงานอาจจะเคียดแค้นและทำทีสืบหาข้อมูลการเสียชีวิตของเพื่อนสนิทคนดังกล่าวจนทราบความจริงแต่ทำทีเป็นว่าผีช่วยไขคดีนั่นเองแต่เรื่องราวแก้แค้นนี้ทางสามีเรมี่ดร.ชัวก็ได้มาออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดว่าสิ่งที่เรมี่นั้นพบเจอเป็นความจริงเธอไม่ได้มีเจตนาที่คิดร้ายหรือใส่ร้ายผู้ใดเลยและเหตุการณ์สะเทือนขวัญดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับเทเรซิต้านี้ก็ได้ใช้เวลาเพียง 6 เดือนในการไขคดีที่ประชาชนต่างก็เชื่อว่าวิญญาณของเหยื่อเคราะห์ร้ายคนดังกล่าวมาช่วยไขคดีจริงๆวิญญาณของเธอจากไปอย่างไม่สงบจากไปในเวลาที่ไม่ควรจากเธอจึงเครียดแค้นและมาเข้าร่างเพื่อนสนิทอย่างเรมี่ให้ช่วยไขคดีสยองขวัญนี้แต่ทางตรงกันข้ามทางสำนักข่าวและนักเขียนอย่างเรจอห์นสันเขาเป็นนักเขียนของชิคาโกนาวก็หยิบคดีนี้ขึ้นมาพูดอีกครั้งในปี 2015 และวิเคราะห์ว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องจริงที่จะมีวิญญาณทวงความถูกต้องหรืออะไร แต่เป็นตัวของเพื่อนสนิทเรมี่เองหรือเปล่าที่ไขคดีปริศนาทั้งหมดนี้เขาวิเคราะห์ว่าเนื่องจากเรมี่นั้นก็รู้จักทั้งเทเรซิต้าและอัลลันผู้ก่อเหตุพวกเขาเหล่านี้ได้ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันแต่แค่คนละแผนกจึงเป็นไปได้ไหมว่าที่เรมี่อาจเคลือบแคลงสงสัยพฤติกรรมของอัลลันนอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวว่าอัลลันเคยวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเรมี่ในทางที่ไม่ดีเอาเสียเลยสองคนนี้ก็คงจะไม่ถูกกันเท่าไหร่นักเรมี่เองก็ยังเคยไปอพาร์ตเมนต์ของเทเรซิต้าเธอนั้นก็ได้ไปร่วมงานเลี้ยงที่ผู้เสียชีวิตนั้นได้จัดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่แน่ว่าเรมี่เองก็อาจเห็นชุดสร้อยคอและแหวนชุดนั้นในอพาร์ตเมนต์ของเทเรซิต้าที่ตนนั้นได้ใส่แล้วไปรู้ว่าแฟนของอัลลันอยู่ดีๆก็ได้มาใส่สร้อยและแหวนชุดเดียวกันเธอเลยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยหรือเปล่าแต่เธอก็คงไม่กล้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรงเพราะเคยมีปัญหากับอัลลันมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงที่เขาทั้งคู่เคยร่วมงานกันเธอเรมี่จึงได้ใช้วิธีองค์ลงเพื่อบอกความจริงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเพื่อให้อัลลันไม่แค้นเธอเมื่อเขาถูกจับเข้าเรือนจำนั่นเองคดีฆาตกรรมของเทเรซิต้าบาซ่านี้นับว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญอีกคดีหนึ่งที่เธอนั้นไว้ใจเพื่อนร่วมงานด้วยกันให้มาช่วยซ่อมข้าวของเครื่องใช้ที่ชำรุดในห้องแต่แล้วความโลภก็ได้กลายมาเป็นปมสังหารอย่างโหดเหี้ยมแต่ท้ายที่สุดคนร้ายก็ได้ชดใช้กรรมในเรือนจำได้ไม่ถึง5ปีเขานั้นก็ถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสรภาพและคดีนี้ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผีมาช่วยคลี่คลายคดีจริงๆหรือเพื่อนสนิทเรมี่ช่วยสืบหาข้อมูลดังกล่าวกันแน่ จุดจบของคนชั่วคือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แต่เขาไม่เคยกล่าวคำขอโทษหรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเองลูกหลานและคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะคะและแอดมินต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจ กด Subscribe ให้เราแวะมาคอมเมนต์แนะนำแต่สิ่งดีๆเพื่อให้แอดได้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากแชร์ให้ด้วยนะคนดีแอดและทีมงานทุกคนขอบพระคุณจากหัวใจเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย